สวัสดีค่ะ วันนี้เราขอเสนอโครงการ Health That Heal กับผลิตภัณฑ์ออนเนียนการ์ดเจลลี่ ที่เปลี่ยนของเหลือทิ้งให้กลายเป็นพลังสุขภาพ เสริมภูมิคุ้มกันและต้านอนุมูลอิสระ พร้อมบรรจุภัณฑ์รักโลก ผู้คนในสังคมไทยในปัจจุบัน นิยมรับประทานอาหารรสจัดและอาหารแปรรูป ออนเนียนการ์ดเจลลี่จึงถือกำเนิด เปลี่ยนของเหลือให้กลายเป็นพลังสุขภาพ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ปกป้องเซลล์ ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม และสร้างโอกาสใหม่ให้ชุมชน แนวคิดหลักคือการแปรรูปของเหลือให้เกิดคุณค่า ใช้เปลือกหัวหอมใหญ่เป็นสารสกัดฟลาโวนอยด์ ผักตบชวาสังเคราะห์เป็นไบโอพลาสติก เชื่อมกับเศรษฐกิจหมุนเวียน เพื่อสร้างสุขภาพยั่งยืน เสริมภูมิคุ้มกัน ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม และสร้างสังคมให้เข้มแข็ง
ออนเนียนการ์ดเจลลี่เชื่อมโยงกับโมเดล BCG หรือ Bio Circular Green Economy ค่ะ ซึ่งเป็นแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของไทยค่ะ Bio Economy ใช้เปลือกหัวหอมใหญ่สกัดเป็นสารสำคัญควอเซติน Circular Economy นำผักตบชวามาแปรรูปเป็นไบโอพลาสติกสำหรับบรรจุภัณฑ์ และ Green Economy ลดขยะพลาสติก พร้อมช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศทางน้ำ ทั้งหมดนี้เพื่อสร้างเศรษฐกิจและสังคมที่เติบโตอย่างยั่งยืนไปพร้อมกันค่ะ
โครงการ Onion Guard Jelly ดำเนินงานตามแนวคิด ESG โดยมุ่งเน้นการเติบโตอย่างยั่งยืนในทุกมิติค่ะ E Environmental เน้นลดขยะพลาสติก และใช้วัสดุที่ย่อยสลายได้ S Social สร้างอาชีพให้ชุมชน และสนับสนุนโรงพยาบาลในพื้นที่ห่างไกล G Governance บริหารงานอย่างโปร่งใส มีธรรมาภิบาล และรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ เพื่อให้ธุรกิจเติบโต พร้อมสร้างผลลัพธ์ดีต่อโลกและผู้คนค่ะ
นี่คือออนเนียนการ์ดเจลลี่โยเกิร์ตโปรไบโอติก ที่ทำมาจากเปลือกหัวหอมใหญ่สดสกัดเป็นควอเซติน ต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ และเสริมภูมิคุ้มกัน โปรไบโอติกช่วยปรับสมดุลลำไส้ ทำงานร่วมกับโยเกิร์ตสดชื่น พร้อมบรรจุในไบโอพลาสติกย่อยสลายได้ ช่วยลดขยะและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม
ผลลัพธ์ที่คาดหวังจากโครงการออนเนียนการ์ดเจลลี่คือการสร้างพลังสุขภาพและสังคมที่ยั่งยืนค่ะ ด้านสุขภาพช่วยต้านอนุมูลอิสระ ปกป้องเซลล์ และเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรง ด้านเศรษฐกิจ แปรรูปของเหลือให้เกิดมูลค่า เพิ่มรายได้ให้กับชุมชน ด้านสิ่งแวดล้อม ลดขยะพลาสติก ด้วยบรรจุภัณฑ์ไบโอพลาสติก และช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศทางน้ำ และด้านสังคม รายได้ส่วนหนึ่งมอบให้โรงพยาบาล พร้อมสร้างวัฒนธรรม Snack for Health Share for Life เพื่อให้สุขภาพดี เศรษฐกิจเติบโต และสิ่งแวดล้อมฟื้นคืนไปพร้อมกันค่ะ
นี่คือ Impact ของออนเนียนการ์ดเจลลี่ เสริมสารต้านอนุมูลอิสระสูง ลดพลาสติก 200 กิโลกรัมต่อปี และมอบรายได้ส่วนหนึ่งให้โรงพยาบาลในพื้นที่ห่างไกล โอเนียนการ์ดเจลลี่เชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ SDGs หลัก 2 ข้อค่ะ SDG 3 สุขภาพดีและความเป็นอยู่ที่ดี เราสนับสนุนสุขภาพดีด้วยสารต้านอนุมูลอิสระจากเปลือกหอมใหญ่ SDG 12 การบริโภคและการผลิตอย่างรับผิดชอบ เราใช้ของเหลือทิ้งให้เกิดประโยชน์ ลดขยะ และสร้างคุณค่าใหม่ให้กับทรัพยากรค่ะ
นอกจาก SDG หลักแล้ว Onion Guard Jelly ยังสอดคล้องกับ SDG รองอีกหลายด้านค่ะ SDG 2 ขจัดความหิวโหย เพิ่มโภชนาการจากสมุนไพรและโปรไบโอติก SDG 11 เมืองและชุมชนยั่งยืน ลดขยะอาหาร และสร้างอาชีพในท้องถิ่น SDG 14 ชีวิตใต้น้ำ และ SDG 15 ชีวิตบนบก ช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศทั้งในน้ำและบนบกจากการใช้ผักตบชวาให้เกิดประโยชน์ ในระดับชุมชน เราสร้างอาชีพใหม่จากเปลือกหัวหอมใหญ่และผักตบชวา ในระดับภูมิภาค ช่วยลดปัญหาผักตบ พร้อมต่อยอดสู่ตลาดโอท็อปและ Functional Food และในระดับประเทศ สนับสนุนโมเดล BCG Economy และธุรกิจเพื่อสังคม Social Enterprise ค่ะ นี่คือโครงการ Health That Heals กับ Onion Guard Jelly ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังค่ะ เดี๋ยวเราไปชมเรื่องราวของโครงการนี้ผ่านโฆษณากันเลยค่ะ
ทุกวันเราอาจไม่รู้ตัวว่า อาหารที่อร่อยกำลังทำร้ายสุขภาพของเราอย่างช้าๆ ทุกวันมีเปลือกหัวหอมใหญ่จำนวนมากถูกทิ้ง โดยที่หลายคนไม่รู้เลยว่ามันซ่อนคุณค่าต่อสุขภาพไว้มากมาย แม่น้ำของเราก็ไม่ต่างกัน เต็มไปด้วยผักตบชวาที่ปกคลุมผิวน้ำกีดขวางทางไหล และค่อยๆทำลายระบบนิเวศไปทีละน้อย
จากสิ่งที่ใครมองข้าม กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เราเริ่มต้น Health That Heal เปลี่ยนของเหลือให้กลายเป็นพลังสุขภาพที่ยั่งยืน
ของเหลือธรรมดา สู่เยลลี่โยเกิร์ตที่ดูแลสุขภาพของคุณ Onion Guard Jelly รวมพลังโปรไบโอติก และสารสกัดหัวหอมใหญ่ ต้านอนุมูลอิสระ เสริมภูมิคุ้มกัน
ผักตบชวาที่เคยรกน้ำ วันนี้กลายเป็นซอง Onion Guard Jelly บรรจุภัณฑ์รักโลกที่ทั้งย่อยสลายได้ และสร้างรายได้ให้ชุมชน
รายได้ส่วนหนึ่งจากยอดขาย เรานำกลับมาช่วยโรงพยาบาลในพื้นที่ห่างไกล พร้อมมอบ Onion Guard Jelly ให้ผู้ป่วยพักฟื้นและผู้สูงอายุเป็นของว่างเพื่อสุขภาพที่ดีต่อใจและดีต่อโลก
Onion Guard Jelly Health That Heals.